สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของ NT Life in Italy นะคะคุณอยู่กับแม่นุชสะใภ้อิตาลีแห่งเมืองเวนิสนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะก็เป็นคลิปวิดีโอแรกนะคะที่เรามาพบปะพูดคุยกันนะคะก็เรียกได้ว่ามันยาวนานมากๆเลยนะคะจากคลิปสุดท้ายนะคะที่แม่นุชทำไปนะนั่นก็คือคลิปที่นะคะแม่นุชได้รับ AdSense นะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยแม่นุชก็ไม่ได้มีโอกาสได้นั่งทำคลิปแบบนี้อีกเลยนะก็เรียกได้ว่านะมันเป็นอะไรที่ยาวนานมากๆเลยนะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็เรียกได้ว่านะคะเป็นช่วงคริสต์มาสใช่ไหมเอ่ยแล้วก็เด็กๆก็ปิดเรียนกันนะคะก็ เริ่มจากวันที่ 23 นะคะ 23 ธันวาคมนะคะจนถึงเมื่อวานนี้นะคะเมื่อวานนี้วันอาทิตย์นะคะที่ 9 นะคะมกราคมนะคะเพื่อนๆก็ลองคำนวณดูนะว่ามันยาวนานขนาดไหนนะมนุษย์ก็ต้องอยู่กับเด็กๆนะ2คนก็ทำให้ไม่มีเวลาที่จะมานะคะเตรียมตัวนะคะในการทำคลิปหรืออะไรกันเลยนะคะก็เรียกได้ว่ามนุษย์ก็บอกเมื่อไหร่จะไปโรงเรียนกันสักทีนะมนุษย์ก็จะได้มีเวลามานั่งอัดคลิปกับเขาบ้างนะก็ยังไม่มีโอกาสนะคะมาทักทายเพื่อนๆเลยนะตั้งแต่ปีใหม่นะคะก็ถือโอกาสนี้นะคะสวัสดีปีใหม่นะคะทุกๆท่านด้วยก็แล้วกันนะก็ขอให้ปีนี้นะคะเป็นปีที่ดีของทุกๆคนนะคะขอให้ สิ่งที่คาดหวังไว้สิ่งที่ตั้งใจจะทำนะคะให้ประสบความสำเร็จกันทุกๆคนนะคะรวมถึงตัวแม่นุชด้วยนะแม่นุชก็มี plan สำหรับปีนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะก็เรียกได้ว่า <coughs> ตั้งใจนะคะที่จะทำให้สำเร็จในปีนี้ด้วยเช่นกันนะก็เอาเป็นว่าหนึ่งในนั้นนะก็เป็นในเรื่องของการทำช่อง YouTube เนี่ยแหละค่ะก็อยากที่จะให้มันเติบโตขึ้นไปนะคะก็เรียกได้ว่านะคะหลังจากที่ผ่านกฎเนี่ยแม่นุชก็มีกำลังใจนะคะในการทำคลิปนะคะมากขึ้นนะคะก็เรียกได้ว่าจะพยายามนะคะ รังสรรค์นะคะสิ่งดีๆนะคะมาฝากเพื่อนๆกันให้มากขึ้นสำหรับในปีนี้นะคะส่วนในวันนี้นะคะแม่นุชก็อยากที่จะมาทักทายพูดคุยกันนะคะมาอัปเดตชีวิตกันนิดนึงนะเพราะว่าหลังจากที่เด็กๆหยุดนะคะช่วงคริสต์มาสนะคะแม่นุชก็แบบว่าไม่มีเวลาที่จะแบบมานั่งเมาท์มอยพูดคุยกันเลยนะคะว่าตอนนี้สถานการณ์ในอิตาลีนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะแล้วก็การใช้ชีวิตในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะคะก็เป็นว่าในคลิปนี้นะคะแม่นุชก็จะมาสรุปนะคะให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะก็เป็น สถานการณ์นะคะคร่าวๆเนาะสำหรับการอาศัยอยู่ในอิตาลีนะว่าในช่วงนี้เนี่ยสถานการณ์เขาเป็นอย่างไรนะโดยเฉพาะในเรื่องของโควิดนะคะก็เรียกได้ว่ายังคงนะคะมียังต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะก็ในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงฤดูหนาวนะคะก็เรียกได้ว่าคนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะป่วยกันในช่วงนี้นะค่อนข้างที่จะเยอะนะคะหลังจากที่ ถ้าเกิดว่ามันไม่มีโควิดเนี่ยก็เรียกได้ว่าช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่ทุกคนแบบป่วยกันอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ได้มีการใส่หน้ากากไม่ได้มีการปกป้องป้องกันอะไรนะคะก็ปกติเลยแต่ว่าหลังจากที่มีเหตุการณ์โควิดเนี่ยก็เรียกได้ว่าทุกอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะคะแล้วก็การใช้ชีวิตอะไรต่างๆเนี่ยมันยุ่งยากมากๆเลยนะถ้าเกิดว่า <coughs> เพื่อนๆพบว่าตัวเองเป็นโควิดเนี่ยก็จะต้องรักษาตัวอยู่ที่บ้านนะคะก็ใช้เวลานะคะตั้งแต่วันที่ รู้ตัวนะคะว่าติดโควิดเนี่ย ใช้เวลา 20 วันนะคะในหนึ่งรอบวงจรนะคะ 20 วันนะคะกว่าที่เราจะออกจากบ้านได้นะคะส่วนที่อิตาลีเนี่ยเขาก็เรียกได้ว่ากักตัวกันที่บ้านนะคะแล้วก็ ส่งผลนะคะเขาเรียกว่าอะไรล่ะคือถ้าเกิดว่าชื่อเราเข้าไปในระบบแล้วเนี่ยเขาก็จะโทรมาหาเรานะคะว่าวันไหนเราควรที่จะออกไป ตรวจ test นะคะแล้วก็วันไหนนะคะเราจะพ้นนะคะเขาเรียกนะจบเคสนะคะจบเคสโควิดนั่นเองนะก็โดยรวมเนี่ยก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ 20 วันนะคะประมาณนั้นก็นับไปเลยนะคะก็วงจรก็จะประมาณนี้นะคะส่วนในการใช้ชีวิตอื่นๆนะคะก็เรียกได้ว่ามีการนะคะบังคับนะคะทำให้ใช้ Green Pass นะคะต้องบอกก่อนว่าที่อิตาลีเนี่ยก็จะมี Green Pass นะคะเหมือนเป็น สมุดวัคซีนของเมืองไทยใช่ปะที่แบบว่าฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยจะต้องได้ใบได้อะไรมานะคะที่นี่ก็เหมือนกันนะคะก็หลังจากที่เราฉีดวัคซีนเนี่ยเขาก็จะมีเรียกว่า Green Pass นะคะ Green Pass ตัวนี้เนี่ยก็จะ ใช้นะคะสำหรับในการไปทำงานขึ้นรถลงเรือไปไหนต่างๆนานารถไฟอะไรต่างๆนานานะคะก็คือจะต้องมีตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่นะคะเหมือนบังคับให้เราฉีดวัคซีนอะไรประมาณนั้นนะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะเราก็จะต้อง ไปทำ tampone หรือว่าไปตรวจ test ตัวนี้นะคะแล้วก็จะได้เป็น Green Pass นะคะออกมาสำหรับ 2 วันนะคะก็คือจะมีระยะเวลากำหนดนะถ้าเกิดว่าตรงนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าใช้เวลาGreen Pass ก็จะมีอายุแค่ 2 วันเท่านั้นนะคะหลังจากที่เราไปตรวจ test มานะคะการตรวจ test ตรงนี้ไม่ใช่ตรวจ test ที่บ้านนะคะเพื่อนๆเราจะต้องไปตรวจที่ร้านขายยาอะไรประมาณนี้นะก็จะมีจุดนะคะจุดตรวจ test นะคะว่าโอเคเราไปตรวจมาเนี่ยเป็น negative หรือ positive นะคะถ้าเกิดเป็น negative เนี่ยเขาก็จะให้ใบเป็น Green Pass นะคะเป็นระยะเวลา 2 วันประมาณนั้นนะคะก็เป็นการที่จะเราสามารถนำใบนี้นะคะไปเข้าร้านอาหารหรืออะไรอย่างนี้นะเพราะบางคนเนี่ยไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะก็ต้องบอกเลยนะคะว่าที่อิตาลีนะคะการฉีดวัคซีนเนี่ยมันก็ต้องมี 2 กลุ่มนะคะกลุ่มที่เขาเห็นด้วย ที่จะฉีดกับอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาไม่ต้องการฉีดนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็ใช้วิธีการ ทำ tampone อะไรประมาณนี้นะที่นี่เรียก tampone นะคะเพื่อนๆบางทีมนุษย์อาจจะแบบ หลุดพูดคำนี้ออกมานะคะเพื่อนๆก็จะได้เข้าใจว่า tampone เนี่ยในอิตาลีเนี่ยก็คือเป็นการตรวจ test ตรวจ swab เนี่ยแหละนะตรวจ ทางจมูกนะคะก็ประมาณนั้นนะคะแล้วก็จะได้ใบออกมา มาพูดในส่วนของโรงเรียนบ้างนะคะเมื่อวานนี้นะคะก็ได้รับนะคะข่าวสารจากทางโรงเรียนนะคะก็จะมีการสื่อสารกันนะคะในเกี่ยวกับการนะคะ เด็กๆไปโรงเรียนเนี่ยจะต้องทำอย่างไรกันบ้างนะคะก็เรียกได้ว่ามีกฎอะไรต่างๆมากมายเลยนะคะสำหรับคนที่นี่นะคะก็อันดับแรกที่มนุษย์ได้รับเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการที่จะต้องมี Super Green Pass นะคะตอนนี้ในอิตาลีเขาก็จะแบบว่ายกระดับนะคะยกระดับ Green Pass นะคะให้ สำหรับคนที่ฉีดวัคซีนครบ3เข็มอะไรประมาณนี้นะคะก็จะเรียกว่า Super Green Pass นะคะตรงนี้เนี่ยก็คือคุณสามารถไปไหนมาไหนอะไรได้ เต็มที่พูดได้ง่ายว่าเต็มที่แบบ ฟรีสไตล์ freedom เลยนะคะส่วนคนที่ไปตรวจ test แบบเป็น2วันนะคะก็เรียกได้ว่าไปตรวจ swab เนี่ย ที่ร้านขายยาเนี่ยก็จะได้เป็น Green Pass ออกมาด้วยเช่นกันนะคะ Green Pass ตรงนี้มันก็จะมีระยะเวลาแค่2วันนะคะก็เรียกได้ว่าเขายกระดับ Super Green Pass ขึ้นไปเนี่ยก็เรียกได้ว่าจำกัดในการใช้ชีวิตของแต่ละคน มากขึ้นนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะตรงนั้น รวมไปถึงของเด็กๆด้วยนะคะเด็กๆที่มีอายุตั้งแต่12ขวบขึ้นไปนะคะก็ มีการให้ฉีดวัคซีนนะคะแล้วก็เวลาที่เราจะเข้าไปทำกิจกรรมอย่างเช่น พาลูกไปทำกิจกรรมพิเศษไม่ว่าจะเป็น dance เป็นการเต้นรำเป็นการแบบไปเรียนบัลเล่หรือว่าไปเรียน ยูโดคาราเต้อะไรประมาณนี้นะคะซึ่งลูกชายของมนุษย์เนี่ยก็เรียน คาราเต้อยู่นะแล้วทีนี้ในกลุ่มเนี่ยก็จะมีเด็กที่ทั้งโตกว่าแล้วก็เล็กกว่านะคะส่วนเด็กที่มีอายุ12ปีขึ้นไปนะคะก็จะต้องมี Super Green Pass นะคะก็เรียกว่าเด็กก็คือจะต้องฉีดวัคซีนแล้วก็ได้บัตรตัวนี้ออกมาถึงจะเข้าร่วมกิจกรรมได้นะก็เรียกได้ว่ามีข้อบังคับ เปลี่ยนกันเยอะมากๆเลยนะในส่วนของเด็ก ที่จะไปโรงเรียนนะคะก็อย่างของลูกชายของแม่นุชเนี่ย โรงเรียนแจ้งมาว่าถ้าเกิดว่าในห้องนะคะมีคนที่เป็น positive เนี่ย1คนนะคะ1คนเนี่ยก็ยังคงเรียนต่อได้นะคะเรียนต่อได้แต่ทุกคนในห้องก็จะต้องไปนะคะตรวจ test ตรงนี้นะคะว่าทุกคนเป็น negative กันไหมอะไรประมาณนี้และถ้าเกิดว่าพบ2คนขึ้นไปนะคะก็จะต้องทำการเรียนออนไลน์นะคะก็ ใช้วิธีการนี้นะคะแล้วก็กักตัวที่บ้านเนี่ย10วันประมาณนั้นเป็นอย่างต่ำนะคะ ส่วนของลูกสาวก็เช่นกันนะถ้าเกิดว่าเจอคนนะคะที่เด็กนะคะนักเรียนหรือครอบครัวนะคะที่ อยู่ในช่วงของการกักตัวอะไรประมาณนี้เนี่ยก็จะต้องแจ้งกับทางโรงเรียนนะคะก็จะแจ้งไปทางหน่วยงานธุรการของโรงเรียนนะคะก็จะมีอีเมลบอกนะคะเราก็จะต้องส่งเรื่องเข้าไปแล้วก็หลังจากนั้น เมื่อออกมาแล้วเนี่ยก็จะต้องแจ้ง กับทางโรงเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งก็เรียกได้ว่ามันมีความสลับซับซ้อนมีความยุ่งยากอะไรต่างๆนานาเพิ่มมากขึ้นนะคะสำหรับปีนี้ ก็เรียกได้ว่านะคะพวกเรา ก็ต้องใช้ชีวิตกันอย่างระมัดระวังนะคะเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลานะคะในส่วนนี้ไปนะคะก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าแบบติดโควิดเนี่ยมันใช้เวลานานนะคะในการที่เราจะกว่าจะครบรอบหรือกว่าจะแบบ เป็น negative เนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานนะก็เรียกได้ว่า พยายามนะคะที่จะประคับประคองนะคะในช่วงนี้ไปนะคะให้พ้น หลังจากช่วง หน้าหนาวเนี่ยนะคะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบป่วยกันง่ายนะคะแล้วก็ติดเชื้อกันง่ายด้วยนะคะก็ โดยคร่าวๆแล้วนะคะในอิตาลีที่ ในความเป็นอยู่ของมนุษย์ก็จะประมาณนี้นะคะที่พบเจอนะคะก็ ยังคงใช้ชีวิตต่อไปนะคะแล้วก็แม่นุชก็จะพยายามนะคะใช้หาเวลานะคะในช่วงที่ว่างก็มาทำคลิปมาทำกิจกรรมส่วนตัวนะคะเพราะว่าแม่นุชก็มี plan อีกหลายอย่างนะคะที่จะต้องทำนะคะ ก็เอาเป็นว่านะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยแม่นุชก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะก็มาอัปเดตชีวิตก็สำหรับนะคะเบิกฤกษ์เบิกชัยกันนิดนึงนะคะหลังจากที่เราแบบว่าไม่ได้เจอกันก็นานพอสมควรนะคะก็แม่นุชก็ จะได้มาทักทายเพื่อนๆด้วยนะตอนแรกตั้งใจว่าจะอัดเป็นไลฟ์สดเลยนะก็จะได้แบบว่าไม่ต้องมาตัดต่ออะไรประมาณนี้นะแต่ส่วนในเรื่องอื่นๆนะคะมนุษย์ก็ฝากเอาไว้นิดนึงนะคะสำหรับสิ่งที่มนุษย์ทำอยู่ในช่วงนี้นะคะก็คือนะคะมนุษย์รับงานถ่ายภาพนะคะรับงานถ่ายภาพทั้งอิตาลีนะคะแล้วก็ในยุโรปนะคะก็เรียกได้ว่าในช่วงนี้นะคะถ้ามีเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากที่จะใช้ จะหาตากล้องหรืออะไรประมาณนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานหรืออะไรต่างๆนานานะคะก็สามารถที่จะเรียกใช้บริการมนุษย์ได้นะมนุษย์ก็รับงานถ่ายภาพนะคะในเวนิสแล้วก็นอกอิตาลีนะคะก็เรียกได้ว่าถ้าท่านใดนะคะสนใจนะหรือใครที่อยากที่จะติดตามผลงานมนุษย์นะคะก็สามารถติดตามได้ทั้ง Instagram นะคะชื่อ Two Kids Photography นะคะแล้วก็ในส่วนของFacebook ก็มีเพจ เช่นกันนะคะก็จะเป็นเพจชื่อว่า Two Kids Photography นะคะชื่อเดียวกับชื่อ Instagram นะคะเพื่อนๆก็สามารถที่จะไปติดตามผลงานกันได้นะคะว่า ถ่ายภาพประมาณไหนแล้วรูปออกมาประมาณไหนชอบหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะก็ลองนะคะเอาไว้เป็นนะคะตัวเลือกนะคะเผื่อเพื่อนๆนะคะดูไม่ว่าจะเยอรมันนะคะฝรั่งเศสนะคะบลาบลาบลานะคะมนุษย์ก็สามารถนะคะเดินทางไปถ่ายรูปให้เพื่อนๆได้นะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจนะคะส่วนถ้าเกิดใครที่เดินทางมาเที่ยวเวนิสนะคะแล้วก็อยากที่จะหา local guide นะคะก็สามารถที่จะเรียกใช้บริการมนุษย์ได้เช่นกันนะคะมนุษย์ก็รับงานพาเที่ยวนะคะพาเที่ยวเวนิสนะคะเราก็มี จุดท่องเที่ยวหลายที่เลยนะคะที่จะต้องพาไปของงานพาเที่ยวนะคะมนุษย์ก็นะคะพาเที่ยวนะคะไม่ว่าจะเป็นเกาะที่เวนิสนะคะแล้วก็บูราโนมูราโนนะคะแล้วก็เมืองอื่นๆนะคะที่ใกล้เวนิสนะคะถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถที่จะเรียกใช้บริการได้นะคะก็ต้องบอกเลยนะว่าการเที่ยวเนี่ยณปัจจุบันนี้เรียกได้ว่าเที่ยวเองอะเที่ยวได้นะคะเพื่อนๆไม่มีใครต้องการที่จะแบบว่าเฮ้ยอยากที่จะแบบว่าจ้างไกด์ฉันหลงฉันอะไรนะคะณปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วนะคะสำหรับในส่วนนั้นนะคะก็เรียกได้ว่า วัฒนกรรมเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เทคโนโลยีเทคโนโลยีมันเข้ามานะคะมันก็จะมี Google Map อะไรต่างๆนานาเราก็สามารถที่จะดูได้นะทำให้เราแบบว่าไม่ต้องจ้างใครก็ได้ฉันเที่ยวเองได้นะคะแต่ มนุษย์มองว่านะคะการที่เรานะคะได้ ใช้นะคะ local guide หรือว่าคนในพื้นที่นะคะเราได้ปฏิสัมพันธ์นะคะเราได้ เพื่อนเราได้มิตรภาพเราได้อะไรต่างๆนานาที่มันมากมายกว่า Google Map นะคะแม่นุช บอกเลยนะคะว่าถ้าเกิดว่าเที่ยวกับ local guide นะคะมันได้อรรถรสได้ความได้ feeling ที่ดีกว่านะคะแล้วรวมไปถึงนะคะแม่นุชก็ถ่ายภาพให้ด้วยนะคะหลังจากที่เราแบบว่าพาเที่ยวอะไรเงี้ยแม่นุชก็จะพกกล้องไปด้วยนะคะก็ไปถ่าย snap เก็บไว้ให้นะคะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นราคาที่แตกต่างกันนะคะสำหรับ ราคาพาเที่ยวกับราคาถ่ายภาพนะคะบางคนบอกว่าเน้นถ่ายภาพก็จะแบบว่า แต่งชุดเต็มยศมาเราก็จะ กำหนดจุดนะคะว่าโอเคฉันจะถ่ายแถวไหนนะคะส่วนใหญ่เราก็จะเป็นเฉพาะพื้นที่นะคะไม่ใช่บอกว่าหุยเดินทัวร์แบบอย่างนั้นนะคะเพราะว่าการถ่ายรูปเนี่ยก็จะต้องทั้ง set up หน้าผม blah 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 นะคะเสื้อผ้าหน้าผมเราก็จะต้องมี plan เปลี่ยนชุดไหมเท่าไหร่ชุดเท่าไหร่กี่ชุดอะไรประมาณนี้นะคะ มันก็เลยจะทำให้เรามองว่าถ้าเกิดว่าเราจะต้องการถ่ายภาพเนี่ยก็บอกจุดประสงค์มนุษย์มาได้นะคะว่าฉันจะถ่ายภาพเซตเป็นอะไรเป็นพรีเวดดิ้งเป็นคู่รักหรือว่าเป็นแบบ ถ่ายเก็บเอาไว้ของเราอะไรประมาณนี้นะคะก็จะเป็น rate ราคาที่แตกต่างกันไปนะคะแต่ถ้าเกิดว่าจะเป็นพาเที่ยวเนี่ยมันก็จะ snap snap ถ่ายให้นะคะก็จะเป็นในรูปของนะคะชุดที่เรา ใส่มาอะไรประมาณนี้นะก็อาจจะแบบแต่งตัวให้มันออกจะสไตล์วินเทจนิดนึงนะก็จะทำให้ถ่ายรูปได้สวยขึ้นนะคะสำหรับเมืองเวนิสนะคะก็เอาเป็นว่านะคะมนุษย์ฝากเอาไว้สำหรับผลงานนะคะสำหรับใครที่ อยากที่จะ หานะคะไกด์นำเที่ยวเวนิสนะคะแล้วก็ตากล้องที่เวนิสนะคะก็สามารถ ติดต่อมาได้นะคะแล้วก็แอบนะคะกระซิบบอกนะคะ หนุ่มๆด้วยเช่นกันนะถ้าจะเกิดว่าอยากจะมาขอแฟนแต่งงานที่เวนิสนะคะก็ติดต่อนะคะแม่นุชได้เลยนะแม่นุชก็จะสามารถนะคะทำนะคะเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะเป็นเซอร์ไพรส์นะคะเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานได้เลยนะก็ เพื่อนๆก็บอกจุดประสงค์มาเลยนะคะว่าอยากที่จะเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานนะคะที่ไหนบนเรืออะไรต่างๆนานานะคะก็อยู่ที่ budget นะคะของ เพื่อนๆได้เลยนะคะว่าอยากที่จะแบบอยากทำโรแมนติกนะคะที่ไหนอะไรอย่างไรนะคะหรือว่าจะเป็นแบบเรียบง่ายนะคะเดินไปท่ามกลางฝูงชนในส่วนแลนด์มาร์คอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่เลยนะคะแล้วแต่ budget ของเพื่อนๆนะคะก็สามารถติดต่อแม่นุชได้เช่นกันนะคะรับขอแต่งงานนะคะใครที่ยังไม่แบบว่า ยังไม่ได้แต่งงานยังไม่ได้ถูกขอแต่งงานก็แอบกระซิบนะคะกระซิบ <laughs> เอาส่งวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆดูให้แฟนดูนะก็จะได้แบบเฮ้ยติดต่อมานะก็จะได้แบบว่าเอ้ยไม่ได้แบบว่า โจ่งแจ้งมากนักนะเดี๋ยวรู้ตัวอะไรประมาณนี้นะก็โอเคฝากเอาไว้นะคะสำหรับหนุ่มๆนะคะหนุ่มๆที่อยากที่จะมี plan มาขอแต่งงานที่ต่างแดนนะคะก็สามารถติดต่อแม่นุชได้นะคะ ส่วนในคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ยาวมากแล้วนะแม่นุชก็มาเล่าพูดคุยนะคะไม่ได้มี ส่วนใดส่วนหนึ่งที่จะเป็นเรื่องเป็นราวอะไรมากนักนะก็จะมาเน้นพูดคุยกันมากกว่านะคะบ้าน้ำลายนิดนึงนะคะหลังจากที่แม่นุชไม่ได้แบบว่ามาพูดคุยแบบนี้เนี่ยนานมากๆนะก็คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะก็อยากที่จะแบบว่ามาไลฟ์สดให้ดูนะคะมา ถ่ายคลิปทำนู่นทำนี่นะคะแต่ว่าเวลามันมีเด็กๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยุ่งยากและยากลำบากนะคะแม่นุชอ่านคอมเมนต์เจอนะคะมี เพื่อนเพื่อนนะคะคอมเมนต์มาว่าให้ถ่ายสามีบ้างอะไรบ้างนะแม่นุชต้องบอกตรงนี้เลยนะว่าแม่นุชก็อยากถ่ายนะแต่ทีนี้สามีแม่นุชเขาไม่ได้ชอบเกี่ยวกับจากตรงนี้เลยนะเขาคือเขาชอบส่วนเป็นมีความเป็นส่วนตัวนะคะแล้วก็เขาก็มองว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรวะต้องการ privacy อะไรประมาณนี้นะคะก็ถ้ามีโอกาสและจังหวะเวลาเนี่ยแม่นุชจะเชิญ <laughs> เขานะมาถ่ายคลิปด้วยกันนะคะอาจจะแบบทำกิจกรรมร่วมกันหรืออะไรประมาณนั้นนะคะก็เอาเป็นว่าเอาไว้ในอนาคตนะคะถ้าเกิดว่ามนุษย์มีเวลานะคะมนุษย์ก็จะ ทำในส่วนนั้นนะคะมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะก็เอาเป็นว่านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะมนุษย์ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะลืมบอกเดี๋ยวก่อนขออีกนิดนึงนะคะแม่นุชเปิดเพจนะคะสำหรับ แม่นุชสะใภ้อิตาลีแห่งเมืองเวนิสนะคะที่ Facebook ด้วยนะคะสำหรับใครที่เล่น Facebook นะคะก็สามารถที่จะเข้าไปกดติดตามกันได้นะคะใน Facebook เนี่ยก็จะเป็นไลฟ์สไตล์เป็นตัวตนของแม่นุชเลยนะก็จะเขียนเล่าเรื่องบ้างอะไรบ้างนะคะก็จะอยู่ในนั้นนะคะก็ได้ว่าเพิ่มช่องทางการติดตามให้เพื่อนๆได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะส่วนใครนะคะที่ถามเกี่ยวกับเรื่องการโอนเงินอะไรเข้ามานะคะตรงนั้นเดี๋ยวมนุษย์มีเวลามนุษย์จะมานั่งทำคลิปแล้วก็มา อัปเดตให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมกันนะคะว่าก็มีหลังไมค์นะคะทักมาถามมนุษย์เยอะมากเลยว่ามันโอนไม่ได้มันอย่างนั้นมันอย่างนี้นะคะก็ เดี๋ยวมนุษย์มีเวลาจะมาคุยนะคะเรื่องการโอนเงินต่างประเทศนะคะให้เพื่อนๆหนึ่งคลิปนะคะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอติดเอาไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวมีเวลาแล้วก็เดี๋ยวมนุษย์ขอ เรียบเรียงข้อมูลนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเรามานั่งพูดคุยกันเนาะสำหรับในส่วนนั้นนะเพราะว่ามนุษย์มีหลายคนนะคะทักมาทางถามหลังไมค์ว่ามันโอนไม่ได้แล้วแฟนอยู่อิตาลีแฟนอยู่ต่างแดนจะโอนเงินให้เราที่เมืองไทยนะคะเขาจะโอนแบบไหนอะไรอย่างไรนะคะก็สามารถที่จะเดี๋ยวมาพูดคุยกันหนึ่งคลิปเลยนะคะสำหรับเกี่ยวกับการโอนเงิน ก็เป็นว่านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะมนุษย์ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะให้ช่อง NT Life in Italy ให้มนุษย์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะส่วนคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ยาวพอสมควรแล้วนะคะก็พอหอมปากหอมคอนะคะได้พูดคุยได้ สื่อสารกันนะคะอัปเดตชีวิตกันนะคะก็เอาไว้คลิปต่อไปนะคะมีอะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆนั้นก็อย่าลืมกดติดตามนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมนุษย์นะคะวันนี้ขอตัวลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ